สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TORA นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดูนี่ครับ อันนี้จะเป็นลูกอมจูปาจุ๊ปนะครับ มาเป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะนะครับจะเป็นนี่เลยครับผม Hello Kitty นะครับผมอ่านี่ครับผมจูปาจุ๊ปเซอร์ไพรส์นะครับผม Hello Kitty ซานริโอนะครับผมอ่านี่ครับผมมี สิบสอง แบบให้สะสมด้วยกันนะครับผมเป็นมินิฟิกเกอร์ของ Hello Kitty นะครับอุ้ยน้องน่ารักทุกแบบเลยนะครับผมอ่านี่ครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาสองลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะได้เป็นมินิฟิกเกอร์ของ Hello Kitty แบบไหนกันบ้างนะครับผมอ่าขออนุญาตแกะลูกนี้ก่อนนะครับผมอ่าแล้วแกะปลอกพลาสติกที่หุ้มออกก่อนนะครับผมเลาะออกนะครับ จะมีรอยปะให้เราได้แกะนะครับผมอ่าแล้วก็แกะแกะออกมานะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับมินิฟิกเกอร์สุดน่ารักของ Hello Kitty นะครับผมอ่าเรามาดูกันเลยครับผมกดตรงนี้นะครับ ฝาก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับผมกดลงไปนะครับผมนี่ครับเราก็จะพบกับจูปาจุ๊ปหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมซองใส่มินิฟิกเกอร์ Hello Kitty ของเราทันทันแทนนี่ครับผมเราได้เป็นนี่นะครับน้อง Hello Kitty ใส่รถใส่ชุดสีชมพูนะครับผมถือรองเท้านะครับอ่าน่ารักมากๆเลยนะครับผมนี่ครับเป็นมินิฟิกเกอร์นะครับผมหนึ่งในสิบสองแบบนะครับแบบแรกนะครับผมเราได้เป็นแบบนี้อ่านี่ครับอันนี้ก็จะเป็นใบรายการนะครับผมอ่าเราได้เป็นแบบนี้นะครับแบบที่สามนะครับผมนี่น่ารักมากๆเลยอ่านี่ครับผมสาย Hello Kitty ไม่ควรพลาดแล้วนะครับเห็นแบบนี้ก็ต้องรีบไปหากันแล้วนะครับอ่านี่ครับเรามาดูลูกที่สองกันต่อเลยลูกนี้นะครับเราจะได้เป็นแบบไหนนะครับผมน้อง Hello Kitty นะครับผมมินิฟิกเกอร์จูปาจุ๊ปนะครับผมอ่านี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับต้องไปตามหาตามสะสมกันนะครับสาย Hello Kitty ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่ามินิฟิกเกอร์ Hello Kitty นะครับน่ารักมากๆเลยอ่านี่ครับผมเรามาดูกันเลยครับเปิดออกมาแล้วเราได้เป็นนี่ครับผมน้อง Hello Kitty ชุดสีดำถือกีตาร์นะครับผมอุ้ยทั้งเท่ทั้งน่ารักนะครับผมอ่านี่ครับผมได้มาสองแบบไม่ซ้ำเลยนะครับผมนี่ครับสองแบบในจากสิบสองแบบนะครับผมอ่าเราได้มาเป็นน้องตัวนี้นะครับผมอ่านี่ครับผมที่ถือกีตาร์สีชมพูนะครับชุดสีดำนะครับผมถือว่า rare ไหมนะครับก็น่าจะ rare นะครับเพราะว่าชุดสีดำนั้นมีแค่สองตัวนะครับผมอ่านี่ครับผมสวยงามมากๆเลยน่ารักสุดๆนี่ครับผมใครที่ชื่นชอบ Hello Kitty นะครับไม่ควรพลาดนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของจูปาจุ๊ปนะครับแถมฟรีเป็นมินิฟิกเกอร์ Hello Kitty นะครับผมอ่าใครชื่นชอบ Hello Kitty ต้องไปตามหาตามสะสมกันนะครับหาได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับวันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ